เย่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 
ว่าไง
ฮ่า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  จีฮ่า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 
TAMACOT มังคจิ Adventure ตอนฤดูกาล
ฮ่าฮ่า รอด้วยเซมาเคจิ วันนี้คุณพระอาทิตย์ยิ้มให้เราทั้งวันเลยยูฮู สวัสดีคุณพระอาทิตย์
<laughs> ตามมาตามมามังคจิ ฝนตกแบบนี้เราก็วิ่งกันในร่มไปก่อนนะมังคจิ
ฮ่าฮ่าถึงจะวิ่งไม่สะใจแต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้วิ่งเลยนะมาเคจิ
หนาวหนาวแบบนี้ต้องออกกำลังกายให้อบอุ่นหน่อยนะมังคจิ
ได้เลยได้เลยมาเคจิฮ่าฮ่าฮ่า มังโคจิวิ่งเล่นกับมาเคจิทุกวันเลย ฮ่าฮ่าฮ่า วันนี้คุณพระอาทิตย์ยิ้มให้เราทั้งวันอีกแล้ว เอทำไมบางทีก็ร้อนบางทีก็มีฝนตกบ่อยๆบางทีก็หนาวละมาเคจิ
เขาเรียกช่วงเวลาที่อากาศร้อน ฝนตก และหนาวหนาวว่าฤดูกาลต่างๆยังไงล่ะมังคจิ
ฤดูกาล ฤดูกาล ฤดูกาลคืออะไรไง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  มังโคจิสงสัยว่าอะไรคือฤดูกาลหรือว่าที่ TAMACOT จะไม่มีฤดูกาลนะ
ฤดูกาลก็คือการแบ่งช่วงเวลาตามสภาพอากาศยังไงล่ะมังคจิ
ยังไงเหรอมาเคจิ
ก็ช่วงไหนที่คุณพระอาทิตย์ออกมายิ้มให้เรานานๆ อากาศร้อนๆ เราเรียกว่าฤดูร้อน
ฤดูร้อนฤดูร้อนฤดูร้อน ถ้าวิ่งเล่นฤดูร้อนเราควรจะใส่อะไรดีนะ ฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs> ถ้าช่วงไหนเจอคุณเมฆสีดำๆบ่อยๆ และฝนตกบ่อยๆ เราเรียกว่าฤดูฝน
ฤดูฝนฤดูฝนฤดูฝน ถ้าวิ่งเล่นฤดูฝนเราควรจะใส่อะไรดีนะ
<laughs>
ฮ่าฮ่าฮ่า
ถ้าช่วงไหนอากาศหนาวทำให้เราสั่นๆ เราเรียกว่าฤดูหนาว
ฤดูหนาวฤดูหนาวฤดูหนาว ถ้าวิ่งเล่นฤดูหนาวเราควรจะใส่อะไรดีนะ ฮ่าฮ่าฮ่า ร้อนฝนหนาว ร้อนฝนหนาว ฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs> ฤดูกาลหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า season S E A S O N season
ฤดูกาล season ฤดูกาล season ฤดูกาล S E A S O N season เหมือนมากเลย มังโคจิ
ถ้าฤดูกาลวนกลับมาที่ฤดูกาลเดิมก็จะแสดงว่าครบ1ปี แสดงว่ามังโคจิกับมาเคจิก็เจอกันมาครบ1ปีแล้วนะ
อ๋อห1 ปีแล้วล่ะ แล้วมังโคจิโตขึ้นบ้างไหมล่ะ มาเคจิ
ก็โตขึ้นนิดหน่อยนะ
แต่ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี มังโคจิก็จะวิ่งเล่นกับมาเคจิทุกปีเลย
<laughs> ได้เลยได้เลย แต่ว่าเพราะแต่ละฤดูอากาศจะไม่เหมือนกัน มังโคจิต้องดูแลสุขภาพทุกฤดูเลยนะ จะได้ไม่ป่วย
ได้เลยได้เลย มังโคจิไม่ชอบป่วย ป่วยแล้ววิ่งเล่นไม่ได้ ไปไป เราไปวิ่งเล่นกันต่อดีกว่ามาเคจิ
ได้เลยได้เลย
<laughs> รักษาสุขภาพด้วยนะ มังโคจิ